ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายในวันนี้ จะได้กล่าวถึงความดับไม่เหลือแห่งตัวกู ต่อจากที่ได้อธิบายแล้วในวันก่อน ในตอนที่แล้วมาได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า ความดับของตัวกูของกูนั้น มีความหมาย มีคุณค่า อย่างเต็มที่ ในการที่จะกำจัดเสียซึ่งอุปัทวะหรือสิ่งซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนาของมนุษย์ หรือถึงกับจะถือว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นเสนียดจันไรในโลก และแม้สิ่งซึ่งเป็นเพียงอุบัติเหตุหรือที่เรียกกันว่าอุบัติเหตุอันไม่ประกอบด้วยเจตนาโดยตรงก็ตาม ก็เมื่อสิ่งซึ่งไม่ประกอบด้วยเจตนาโดยตรง ก็ยังเกิดมาจากตัวกูของกูดังนี้แล้ว มันย่อมหมายความว่า สิ่งซึ่งประกอบไปด้วยเจตนาโดยตรงนั้นก็ยิ่งมีมูลมาจากตัวกูของกู มากยิ่งขึ้นไปอีก และจะขจัดมันเสียได้ก็โดยการขจัดตัวกูของกูออกไปเสียจากจิตใจนั่นเอง สถิติอันไม่พึงปรารถนาของโลกในทุกวันนี้มีปรากฏว่าในบางประเทศมีคดีการข่มขืนสตรีทุกๆ34 นาที มีการตัดช่องย่องเบาขโมยเล็กขโมยน้อยทุกๆ39 นาที จะมีการทำอันตรายกันถึงตายทุกๆ50 นาที ตัวอย่างเพียงแค่นี้ก็จะได้ให้เห็นแล้วว่า สิ่งที่น่าขยะแขยงหรือเสนียดจันไรในโลกนั้นมีอยู่ไม่น้อยเลย และเป็นที่แน่นอนว่าทวีมากขึ้นเร็วขึ้น ยิ่งกว่าการทวีของคนโลกในเมื่อเทียบอัตราส่วนต่อกัน ซึ่งพร้อมกันนั้นย่อมแสดงให้เห็นว่าการตกอยู่ใต้อำนาจตัวกูของกู ของมนุษย์เรานั้นได้ทวียิ่งขึ้นด้วยตามส่วนของสิ่งเลวร้าย อันไม่พึงปรารถนานั่นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการดับตัวกูของกู ลงไปได้เพียงใด สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเหล่านั้นก็จะลดลงตามส่วนเพียงนั้น ทั้งนี้ขอให้ถือเอาเหตุผลในกรณีที่กล่าวแล้วถึงเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักเกณฑ์ ซึ่งมีใจความพอที่จะสรุปได้สั้นๆว่า ถ้าเราควบคุมตัวกูได้เท่าไร สติปัญญาก็มีช่องทางหรือมีโอกาสที่จะแสดงออกมาได้เท่านั้น และส่วนใหญ่หมายถึงความมีสติสัมปชัญญะอันสมบูรณ์ ในการที่ทุกคนจะไม่สะเพร่าต่อหน้าที่ของตน ในการที่จะมีความรับผิดชอบมีขอบเขตกว้างขวางหรือสามารถป้องกันหรือทำความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นวงกว้าง ในขณะที่คนสมัยนี้ไม่ยอมรับผิดชอบหรือไม่ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ตนจะต้องรับผิดชอบ หรือแม้เมื่อจะพลาดในหน้าที่ของตัวแท้ๆก็มีข้อแก้ตัว ที่ยกมากล่าวมาอ้างว่าเป็นของธรรมดาว่าบ้างว่าเหลือวิสัยบ้าง หรือไม่อยู่ในวิสัยที่จะต้องรับผิดชอบบ้าง แต่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะป้ายความผิดอันนี้ไปให้แก่ใครอยู่นั่นเอง เหตุร้ายที่ไม่ควรจะมีก็มีทวีขึ้นในโลก ดังตัวอย่างที่กล่าวแล้วในสถิติที่ยกมาข้างต้น จึงเรื่องแต่ใครๆก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ควรจะมีมันไม่จำเป็นจะต้องมีในโลกนี้ แต่มันก็มี และทวียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการพิสูจน์อยู่ในตัวแล้วว่า มนุษย์เรายังไม่สามารถ จับต้นตอของสิ่งเหล่านี้ได้จึงไม่สามารถกำจัดทางมาแห่งสิ่งเหล่านี้ ทั้งนี้ก็เพราะมองข้ามธรรมะ ที่เป็นไปเพื่อความดับแห่งตัวกูของกู ถึงกับไม่รู้สึกว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ และเป็นสิ่งที่มีความหมายหรือความมุ่งหมายโดยตรงเพื่อกำจัดเสีย เพื่อกำจัดเสียซึ่งสิ่งอันไม่พึงปรารถนาเหล่านั้น โลกเราจึงต้องประสบชะตากรรมอย่างนี้ และลุกลามจากวิกฤตการณ์ส่วนบุคคลไปเป็นวิกฤตการณ์ของโลก จากวิกฤตการณ์ชั่วคราวไปเป็นวิกฤตการณ์ถาวรจนถึงขนาดเหลือวิสัย ที่มนุษย์ผู้ยังงมอยู่ในลักษณะเช่นนี้จะแก้ไขมันได้ การข่มขืนสตรีการจับต้องย่องเบาหรือการปล้นสะดมการลักการขโมย การฆ่ากันโดยบันดาลโทสะหรือโดยเจตนา และการกระทำอย่างอื่นๆ ที่เรียกกันว่าอาชญากรรมนั้น มีต้นตอที่ลึกซึ้งอยู่ที่การพุ่งออกไปของตัวกูของกู ไม่มีอำนาจใดๆจะมาบังคับหรือป้องกันมันได้ เพราะเหตุว่าความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูนี่ ถ้าพุ่งขึ้นมาถึงขีดสุดแล้ว มันไม่กลัวอะไร จะทำให้มันไม่กลัวอะไร ฉะนั้นอำนาจการบังคับหรืออำนาจกฎหมายเป็นต้น ย่อมควบคุมสิ่งเหล่านี้ไว้ไม่ได้ เพราะในขณะนั้นเขาไม่กลัวแม้แต่ความตายหรือความเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้น ทีนี้เราจะหันมาใช้วิธีที่ ไม่เป็นการบังคับเช่นวิธีการศึกษาอบรมกันทั่วไป แต่เนื่องจากความไม่เข้าใจ ในเรื่องอันเกี่ยวกับตัวกูของกู การศึกษาอบรมนั้นๆจึงกลาย เป็นไปในทำนองส่งเสริมตัวกูของกูเสียอีกทางหนึ่ง แทนที่จะเป็นเครื่องมือปราบปรามตัวกูของกู กลับกลายไปเป็นเครื่องส่งเสริมตัวกูของกูโดยไม่รู้สึกตัวไปเสียอีกทางหนึ่ง ซึ่งมีผลทำให้คนเรายังตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ต่างๆอยู่ในโลกนั่นเอง การศึกษาอบรมนั้นๆจึงไม่มีกำลังเพียงพอที่จะ ยับยั้งคนเราไว้ได้ในระเบียบวินัยหรือในศีลธรรมได้ ความพูดกันถึงความดับแห่งตัวกูของกู ก็เกิดความเข้าใจผิดไปเสียว่าถ้าดับความรู้สึกตัวกูของกูนี่เสียแล้วคนเราจะไม่ทำอะไร หรือแม้แต่อยากจะทำก็ทำไม่ได้ เรื่องจึงกลายเป็นการปล่อยไปตามเดิม คือไปตามการศึกษาอบรม ชนิดที่แม้จะมากเท่าไรก็ยิ่งเป็นการเพิ่มกำลังให้แก่ตัวกูของกูมากขึ้นเท่านั้น แรงงานก็ดีทุนทรัพย์ก็ดี ตลอดถึงสติปัญญาและอื่นๆที่เราทุ่มเทกันลงไปในการปราบปรามสิ่งต่างๆที่ไม่พึงปรารถนาในโลกนี้ ก็กลายเป็นหมันไป ทั้งๆที่ได้เพิ่มทวีขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ขอย้ำในการที่มนุษย์เรา จะต้องมีความเข้าใจถูกในเรื่องความดับแห่งตัวกูของกูนี้อยู่เสมอ และยืนยันว่า และขอยืนยันว่า เมื่อดับตัวกูได้สิ้นเชิง คนเราก็จะมีสติปัญญาโดยสมบูรณ์ ในการที่จะควบคุมโลกนี้ให้เป็นไปในวิถีทางที่เราต้องการ ถ้ามีการดับตัวกูของกูได้มากเท่าไร เราก็อยู่ในวิสัยของสติปัญญาหรือเหตุผล ได้มากขึ้นเพียงนั้น ไม่ใช่ว่าถ้าดับตัวกูของกูหมดแล้วจะเลิกกันไม่มีอะไรเหลืออยู่ ดังนั้นจึงสรุปความได้ว่าการดับไปแห่งตัวกูของกูก็คือการเกิดขึ้นแห่งสติปัญญา หรือการดับไปแห่งสติปัญญาก็คือการเกิดขึ้นแห่งตัวกูของกู หรือกล่าวอย่างหนึ่งก็คือ การปรากฏออกมาแห่งตัวกูของกูนั้น หมายความว่าสติปัญญาเป็นสิ่งที่ได้พ่ายแพ้และหลบซ่อนหายไป หรือถ้าสติปัญญาปรากฏออกมาก็หมายความว่า ตัวกูของกูนั้นได้พ่ายแพ้และหลบซ่อนหายไป มันเป็นเหมือนกับการรบหรือการทำสงครามในภายในตัวบุคคล ซึ่งมีประจำอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่า เอาชนะสงครามภายใน นี้ไม่ได้แล้ว คนเราย่อมไม่มีหวัง ที่จะเอาชนะสงครามภายนอกได้ ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างบุคคล ระหว่างประเทศ หรือระหว่างกลุ่มของประเทศก็ตาม เนื่องจากความขาดสติปัญญาที่ถูกต้องและเป็นธรรมนั่นเอง ดังนั้นเมื่อถือเอาตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา ก็ย่อมจะกล่าวได้ว่า ศีลธรรมก็ดี สัจธรรมที่สูงขึ้นไปก็ดี หรือธรรมใดๆประเภทไหนก็ดี ล้วนแต่มีความมุ่งหมายที่จะเข่นฆ่าสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนี้ให้ดับไป ให้เหลือแต่สติปัญญาเป็นเครื่องควบคุมชีวิตนี้ ให้ดำเนินไปถึงจุดหมายที่แท้จริงที่มนุษย์ควรจะได้ ไม่ใช่เพื่อมัวเบียดเบียนกันไปเบียดเบียนกันมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จริยธรรมที่มีชื่อไพเราะต่างๆนานาเช่นความซื่อสัตย์ ความเห็นแก่ผู้อื่นความรักผู้อื่นความเมตตากรุณา การสารภาพความผิดดังนี้เป็นต้น ซึ่งปรารถนากันนักในโลกนี้ มีได้แต่เพียงสักว่าชื่อ หรือตามป้ายตามฉลากที่ติดไว้ ตามที่ต่างๆหรือสมาคมต่างๆไม่สามารถจะมีตัวจริงหรือของจริงขึ้นมาได้ ก็เพราะว่าตัวกูของกู ของมนุษย์ในทุกวันนี้ ได้หนาแน่นยิ่งขึ้นรุนแรงถึงกับเดือดพล่านนั่นเอง ถ้าเราหวังที่จะมีจริยธรรมเหล่านั้นมาเป็นที่พึ่งของโลกแล้วจะต้องสนใจในเรื่องความดับไปแห่งตัวกูของกูให้มากเป็นพิเศษ สมตามหลักแห่งพุทธศาสนา ที่ยืนยันว่า มันเป็นเพียงสิ่งเดียว ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง เพื่อความเข้าใจถึงความดับไปแห่งตัวกูของกูได้โดยง่ายและเป็นหลักเกณฑ์ที่รัดกุม เราควรจะได้พิจารณากันถึงสิ่งที่เรียกว่า สังโยชน์10 ประการ และผู้ศึกษาก็จะทราบได้ด้วยตนเองว่า พุทธศาสนามีความมุ่งหมาย ที่จะทำการดับเสียซึ่งตัวกูของกู อย่างมี ขอบเขต กว้างขวางเพียงไร และพร้อมกันนั้น ก็จะเป็นการชี้ให้เห็นชัดด้วยว่า สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนั่น มันได้เปลี่ยนรูปไปอยู่ในลักษณะที่แปลกประหลาดได้อย่างไรบ้าง หรือไปทำหน้าที่ที่แปลกออกไป จนคนธรรมดาสามัญไม่อาจจะเข้าใจได้ว่า แม้นี้ก็เป็นฝีมือของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู สังโยชน์ประการที่หนึ่งมีชื่อเรียกโดยภาษาบาลีว่า สักกายทิฏฐิ หมายถึงความคิดเห็นหรือความยึดถือว่ากายนี้ของตน สิ่งที่เรียกว่ากายในที่นี้แปลว่าหมู่หรือกลุ่ม ดังนั้นจึงหมายถึงหมู่หรือกลุ่มของอะไรก็ตามที่คนเราเข้าไปยึดถือว่านี่เป็นกายของเราหรือเป็นตัวของเรา ซึ่งตามความรู้สึกของสัญชาตญาณแล้ว ย่อมหมายถึงหมู่แห่งร่างกายกับจิตใจรวมกัน แล้วแต่ว่าเขาจะรู้สึกในสิ่งที่เรียกว่าร่างกายและจิตใจได้มากน้อยเท่าไร เขามีความรู้สึกได้มากน้อยเท่าไรเขาก็ยึดถือได้มากหรือน้อยเท่านั้น ว่าเป็นกายของเขา ส่วนที่จะถูกหรือจะผิด ต่อเขานั้นไม่เป็นปัญหาเลย เขาสำคัญเอาตามความรู้สึกของเขาเอง ด้วยความรู้สึกของเขาเอง ว่านี้คือกายและกายนั้นของข้าพเจ้าดังนี้ก็พอแล้ว เมื่อมีความรู้สึกว่าเป็นกายของเขาแล้ว เขาก็หวงแหนอยากให้มันดีมันประเสริฐมันเที่ยงแท้ถาวร และที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือเพื่อประโยชน์แก่ตัวเขา โดยไม่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของผู้อื่น ถ้าคำนึงถึงประโยชน์ของผู้อื่นบ้าง ก็เป็นไปในทางที่จะให้ผู้อื่นมาเป็นประโยชน์แก่ตัวเขา ให้เขาได้อยู่กับกายหรือกับประโยชน์ที่เที่ยงแท้ถาวรก็แล้วกัน ใจความสำคัญของสังโยชน์ข้อนี้มีอยู่ว่าโดยธรรมชาติที่แท้นั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นของใครได้ แต่กิเลสหรือความหลงมันมีอยู่ในลักษณะที่จะต้องมีอะไรเป็นของเขาเองให้จนได้ มันก็ต้องไปคว้าเอาสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นของใครได้นั่นแหละมาเป็นของเขา คือไปคว้าเอากายกับใจซึ่งที่แท้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ นั้น มาเป็นของเขา หรือเป็นตัวเขาของเขา ซึ่งก็ล้วนแต่ เป็นเพียงมายาทั้งตัวเขาและทั้งของเขา โดยเหตุนี้สิ่งที่เป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุที่รวมกลุ่มกันอยู่ นี้ ก็ถูกยึดถือเป็นกายของเขา ซึ่งเห็นได้ชัดเจนทีเดียวว่าไปยึดเอากลุ่ม ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามธรรมชาติ สิ่งที่แท้ไม่ใช่กายหรือไม่ใช่อะไรของใคร มาให้เป็นกายของเขา ความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่นประจำใจอย่างนี้เรียกว่า สักกายทิฏฐิ เป็นตัวกูของกู ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยอาศัยความโง่ความหลง ของส่วนที่เป็นจิตใจในกลุ่มนั้นนั่นเอง และก็ยึดถือตัวมันเองในลักษณะเช่นนี้ ดังนั้น มันจึงมีลักษณะเฉพาะของมัน คือความเห็นแก่ตัว หรืออีโกอิซึมดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วมันก็ทำอะไร อะไรไปในลักษณะที่เป็นความทุกข์ยากลำบากแก่ตัวมันเอง และแก่ผู้อื่นมากหรือน้อย ตามส่วนแห่งความที่มันเป็นตัวกูของกูอย่างพลุ่งจัด หรือเพียงเบาบาง หรืออีกทางหนึ่ง ก็คือเท่าที่สติปัญญาจะเกิดขึ้นแทรกแซงได้มากน้อยเพียงไร และ สติปัญญานั้นเป็นอย่างโลกโลกคือส่งเสริมตัวกูของกู หรือว่าสติปัญญานั้นเป็นอย่างธรรมะแท้คือเป็นไปเพื่อบั่นทอน ตัวกูของกู นี่อีกส่วนหนึ่งด้วย การดับไปแห่งตัวกูของกู ซึ่งอยู่ในรูปของสักกายทิฏฐิเช่นนี้ ย่อมหมายถึงการเกิดสติปัญญาขึ้นมาว่า จิตนี้ประกอบไปด้วยอวิชชา ไปยึดมั่นถือมั่นหรือสำคัญผิดโดยนัยยะดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ขึ้นมาแล้ว และสติปัญญานั่นเอง ทำลายความรู้สึกอันนั้นให้หายไป ในเมื่อได้รับการศึกษาอบรมที่ถูกทาง หรือในการปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา ผลที่เกิดตามมาก็คือ เขาไม่อาจจะมีตัวกูของกู จะนึกที่จะไปฆ่าไปลักหรือไปเบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งเป็นการกระทำชั้นหยาบชั้นเลวต่อไปได้ แต่จะเริ่มมี การนึกถึงความที่กายทุกกายหรือทุกกลุ่ม เป็นเพื่อนกัน คือคนทุกคนเป็นเพื่อนกัน มีปัญหาอย่างเดียวกัน เกิดแก่เจ็บตายอย่างเดียวกัน ดังนี้เป็นต้น ไม่หมายมั่นปั้นมือ ที่จะเอาประโยชน์อะไรเป็นของตนล้วนๆดังแต่ก่อน ความดับไปแห่งตัวกูของกูชนิดนี้ทำให้เกิดความสงบเย็น ความสงบเย็นทำให้เกิดความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะ ความสมบูรณ์แห่งสติสัมปชัญญะทำให้เขาสามารถทำความปลอดภัยให้แก่ตนเอง และแก่ผู้อื่น อย่างมีขอบเขตกว้างขวางออกไปอีก อย่างไม่มีประมาณ เป็นสติปัญญาที่กล้ารับผิดชอบกว้างขวาง กว่าสติปัญญาของสามัญสัตว์ ที่เป็นไปด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกู ถ้าเพียงแต่คนเราในโลกนี้สามารถละสังโยชน์ข้อที่หนึ่งนี้ได้เท่านั้น โลกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดที่เรียกได้ว่าหน้ามือเป็นหลังมือ หรือหลังมือเป็นหน้ามือ เสียแล้ว ทั้งที่ผลดีอันจะเกิดขึ้นจากการละสังโยชน์ทั้งหมดนั้นยังไปได้ไกล หรือมากกว่านั้นอีกมากเป็นไหนๆ หรืออย่างน้อยที่สุดการเบียดเบียนกันจะหายไปจากโลก และจะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกันอย่างแท้จริงเข้ามาแทน ความสุขสวัสดี ชนิดที่อาจจะกล่าวได้ว่าสูงสุดในโลกได้มีขึ้นแล้ว เพราะเหตุเพียงเท่านี้ นี่คือความดับไปแห่งตัวกูของกู ในลักษณะที่หนึ่ง ส่วนความดับไปแห่งตัวกู ของกูในลักษณะอื่นตามลำดับ นั้นจะได้วินิจฉัยกัน ในวันหลัง